เขาไม่ได้ประโยชน์ด้วยนี่ เขาไม่ได้ประโยชน์จากตัวทักษิณเขาก็เป็นแบบนั้นนะคนที่เสียประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์หรือแค่ไม่พอใจเนี่ย พอเขา แบบคือมีอคติต่อคนผู้หนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้ตามจองเวรจองล้างจองผลาญกันมีไปตลอด งั้นสนธิลิ้มทองกูลนี่กับคนที่ไม่ชอบทักษิณเนี่ยยังไงเขาก็ทะเลาะกันไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะพูดเรื่องปากไวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ก็เคยสังเกตไหมเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเป็นคนเดียวอะ ที่เขาพูดถึงรัฐบาลไหนนายกคนไหน ไม่มีใครไปฟ้องร้องแก นึกออกไหมโคตรเจ๋งอ่ะมีอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
แล้วแกก็พูดเรื่องชั้นสิบสี่อย่างเดียวอ่ะ
ไอ้เจ๊กลิ้มมันพูดเก่ง มันเป็นนักหนังสือพิมพ์ มันด่าได้เป็นสองชั่วโมงนู่นน่ะ
เขา เขา
ข้อมูลมันเยอะไงเพราะมันเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเนาะ
เขาวิธีโน้มน้าวคน
ตอนนี้มันลูกหลานมันคงจะทำมันคงไม่ได้ทำอ่ะไอ้เจ๊กลิ้ม
อืมคงยากอ่ะ
หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
เพราะว่าพอหมดเขาแล้วนี่ตัว ถ้าเขาไม่ได้เงินทุนสนับสนุนหรือไอ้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 สปอนเซอร์มาเขาก็อยู่ยากอ่ะ แต่เนี้ยไอ้สปอนเซอร์ที่เป็นกลุ่มทุนตรงข้ามกับ ตัวทักษิณเนี่ยเขาก็เยอะไงฉะนั้น
เราก็หนุนหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนั่นเนาะ
ใช่ใช่เขาก็ยังอยู่ได้ไงเขาก็เลยไม่มีปัญหา แต่ว่าเขาคงตั้งทีวีไม่ได้เพราะเป้าหมายเขาอยากได้ทีวีไง
อืม
เพราะสมัยนั้นช่องสามมันรวยแต่ตอนนั้นถ้าเกิดเขาตั้งทีวีขึ้นมาเนี่ยเขาก็ชิบหายเหมือนช่องสามเนี่ย ช่องสามก็เป็นอะไรที่กระดิกพลิกตัวโคตรช้า ตอนปลดคนนี่แบบน่าตกใจเหมือนกันนะปลดเยอะมากมาก
อืม
น่าสงสาร แต่เมื่อเช้าอ่ะ ที่ทักษิณมาปราศัยที่สนามบอลน่ะโอ้โหรถติดเป็นชั่วโมงอ่ะ
อืม
แยกทอหกอย่างเดียวยี่สิบนาทีอ่ะ
ผมว่าสลักจิตได้นะ
อืมถ้า
พวกผู้สูงวัยแบบพวกผมจะไปหย่อนให้สลักจิตหมด
เออแม่บ้านด้วยครับแม่บ้านแม่บ้านแล้วก็อสมส่วนใหญ่นี้ก็เป็นพวกนี้ก็ไปให้สลักจิตหมด
อืม อืม
กลุ่มผู้รับเหมาก็ ยังไงเขาก็ไม่เอาตัวนายกเก่าเพราะว่านายกเก่าเขา กินรวบคนเดียวเขาไม่แบ่งงานให้คนอื่น
อืม
แต่ถ้ามานายกสลักจิตเนี่ยนายกสลักจิตไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ พอได้งานเหมาพวกนี้มาเขาก็มาแบ่งให้นึกออกไหม
อืม
แบ่งให้กระจายกันหมดอะ ก็คือเงินก็ยังอยู่ในจังหวัดเราอะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนผู้บริหารเฉยๆเพียงแต่ว่าใครเนี่ยจะสามารถทำอ่า
อืม
เรียกว่าเอางบประมาณมาทำประโยชน์ได้สูงสุดนะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้กลับกันเลย ไอ้งบประมาณที่จะใช้เฉพาะในเชียงรายมันมี สองพัน กว่าล้านสี่ปีก็ปีหนึ่งหกร้อยกว่าล้านเกือบเจ็ดร้อยล้านเนี่ย ใครที่จะสามารถที่จะเอาเงินแบบที่จาก สำนักงบประมาณแห่งชาติเนี่ยได้ต่างหากอีกเนี่ยโคตรเจ๋งอะ เอา ง่ายๆอย่างเทศบาลเนี่ยเทศบาลนครเชียงรายเนี่ย ตัวเงินเทศบาลเองหรืออะไรเองเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งที่มีงบลงมาเนี่ย ในช่วงสี่ปีเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วเขาไม่พอหรอก
อ๋อต้องมาเก็บค่าภาษี
อ่าเพราะภาษีในเชียงรายเราทั้งจังหวัดเก็บเลี้ยงตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
ภาษีโรงเรียนภาษีป้าย
เก็บเลี้ยงตัวเองไม่ได้
อืมมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนนะไม่ว่าจะอบต.หรือว่าอบจ.
โอ
หรือว่าเทศบาล
้ยที่ดินทำไมยังเลี้ยงไม่ได้ที่ดินงานหนึ่งอ่ะ เอ่อครั้งแรกอ่ะสิบปีไม่ได้เอาบ้านลงอ่ะเรามาแจ้งตอนนี้นะหมดไปแสนกว่าบาทนะ เทศบาลบอกว่าหลบภาษีมันมันมันคิดภาษีเพิ่ม
อ๋อ มันต้องไปดูกฎหมายเก่าสิตอนนั้น
เออก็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 ผมไปเช็คไงผมทำ
ก็ตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่คิดว่าเขาไม่ตรวจสอบไง
อสังหา อืมเอาไปแจ้งลงเดี๋ยวนี้เจอแสนกว่าบาทอะ
อืม
โอ้หลังแสนกว่าบาทร้อยหลังเท่าไหร่แล้ว เข้าเทศบาลหมดเขาเรียกว่าเข้าท้องถิ่น เจ้าที่บอกเข้าท้อง
เงินพัฒนาท้องถิ่น
อืม
นั่นมันเป็นเรื่องที่บางทีคนไม่ได้ตามเรื่องไม่ได้ตามกฎหมายไงแล้วก็ มัวแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกแล้วก็บริสุทธิ์ใจคิดว่าเราบริสุทธิ์ใจแต่ถึงเวลาจริงเนี่ย เราจะไม่รู้ไม่ได้ในเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วอ่ะแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันน่ะตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอ่ะ บอกออกมากูไม่รับรู้ด้วยเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นนี่
โอ้เทศบาลเอากฎหมายสรรพากรมาใช้เลย
ขึ้นศาลมาบอกว่าเฮ้ยผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยเฮ้ย มันเป็นหน้าที่ของคุณเป็นสิทธิ์ของคุณ
ปั๊มที่ไม่จ่ายไอ้ภาษีเทศบาลนะปั๊มไหนนะ มันล็อกเลยนะแบงค์
เออล็อกหัวปั๊มก็ไม่ต้องจ่ายน้ำมันไง
ไม่ใช่ล็อกหัวปั๊มอะ
ล็อกหน้าบัตรทางเข้าเลยอ่ะ
ล็อก ล็อกโฉนดที่ดิน
เอา
มันมันจะไปจำนองอีกรอบหนึ่งจำนองไม่ได้เจ้าที่บอก
อ๋อ
ไม่จ่ายภาษีเทศบาลเทศบาลล็อก
อ๋อ
ต้องจะไปจ่ายภาษีมันก่อน
จะเอาเงินมาหมุนอะไรไม่ได้ใช่ไหม
เออ มันโหดกันนะมันใช้กฎหมายอันเดียวกับสรรพากรนะ
อืม
ล็อกโฉนดเลยจำนองไม่ได้
โอ้ถ้าพูดอย่างเงี้ย กฎหมายภาษีเนี่ยสามารถเอาผิดกับคนได้ ทั่วประเทศเลยนะถ้าจะเอาผิดจริงๆอ่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยมันดูว่าเราเป็นคนของใคร ถ้าอย่าง ซี พี เนี่ยไม่เสียภาษีอย่างเงี้ย จริงๆ ซี พี เนี่ยมีคนถามว่าเฮ้ยเขาเผาป่ากันเนี่ยเพราะอะไรแล้วก็บอกดูดิเขาเผาป่าเขาเผาอะไรเผาอ้อย เผาข้าวโพดอ้อยเอาไปทำอะไร อ้อยก็เอาทำน้ำตาล ข้าวโพดไปทำอะไรอาหารสัตว์อ่ะ เขาบอกแล้วต้นตอของอ้อยกับน้ำตาลอยู่กับกลุ่มกลุ่มไหนก็ให้คนกลุ่มเนี้ยเสียภาษีเรื่องพวกนี้ได้ไหม เขาบอกเขานำเข้าจากต่างประเทศ หรือเอาไปในประเทศคือกฎหมายมันมีหมดนะครับแต่ว่า เขาออกกฎหมายมาก็ดูว่าเขาจะเพื่อให้ประโยชน์ต่อคนส่วนรวมหรือว่าเพื่อประโยชน์ของกลุ่มพ่อ ในทุนกลุ่มพ่อค้าแต่ถ้าเกิดเพื่อประโยชน์ของไอ้ชาวบ้านก็อีกเรื่องหนึ่งมันแหม มันไม่ใช่พูดยากนะ
อืม
รูปหน้าปะจมูกอ่ะอย่างเราอ่ะถ้าเราบอกว่าเราปลูกอ้อยอยู่อ่ะ
อืม
สมมุติเราปลูกอ้อยเสร็จแล้ว ปลูกสิบไร่ปีนี้ปลูกสิบไร่แล้วขายอ้อยได้มาปุ๊บโอ้โหเต็มตัวเลย ได้เงินมาล้านหนึ่งดีใจไหม จำได้ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อสามสิบปีเอ้ยยี่สิบปีก่อนน่ะที่ช่วงนั้นปลูกข้าวโพดกันช่วงแรกโอ้โหทุกคนดีใจมากเลยปลูกข้าวโพดมาปุ๊บ ปลูกกันแค่ห้าไร่ได้เงินมาห้าแสนกว่าบาท ไร่ละแสน ลูกค้าผมนี่ลงสิบไร่เลยซื้อที่ดินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อทุกอย่างแล้วก็ลงไป แล้วกะว่าหักภาษีหักโน่นหักนี่หักแล้วได้กำไรแน่เลยได้ได้เงินหนึ่งล้านบาทมาอยู่ในตัวแน่ พอถึงปีนั้นปุ๊บเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเขาทำให้เห็นแล้วว่าข้าวโพดเขาซื้อจริงเลยจริง ขณะเดียวกันเขาก็ไปออกกฎหมายเพื่อเอาข้าวโพดนำเข้ามาได้ พอข้าวโพดนำเข้ามาได้เขาเรื่องอะไรจะซื้อ ข้าวโพดในประเทศล่ะเขาก็เอาข้าวโพดนำเข้ามา นึกออกไหม ขณะเดียวกันเขาขายข้าวโพดพวกนี้ขายพวก เอ่อ เขาเรียกขายเมล็ดข้าวโพดขายยา ขายเอ่อปุ๋ยที่จะเกี่ยวกับข้าวโพดทั้งในและนอกประเทศเขารวยแล้วนะรอบแรกนะ
อืม
รอบสองก็คือ ข้าวโพดในประเทศราคาตกเพราะข้าวโพดที่อื่นมา แล้ว ไอ้ข้าวโพดที่เขาเรียกว่าเกี่ยวมาแล้วมาจอดรอหน้าโกดังเนี่ยจะขายถูกก็ขายไม่ขายมันก็เอาไปทิ้งอ่ะ <laughs> นึกออกไหม
อืม
เออเหมือนผีผีถึงป่าช้าแล้วไง งั้นข้าวโพดก็เอาไปทำอาหารสัตว์ไปทำนู่นโอ้ทำได้หลายอย่างนะข้าวโพดเนี่ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นขึ้นอยู่กับนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันอยู่ที่ว่าเขาจะให้ประโยชน์ใครมากกว่า ถ้าเขารักษา balance ระหว่างชาวบ้าน คือถ้ารักษาความสมดุลของเศรษฐกิจสังคมส่วนรวมแล้วก็ ตอนนี้เขามานั่งบ่นกันเรื่องอะไรนะเผาป่าเสร็จแล้วควันก็มาบอกเฮ้ยประเทศเราไม่เผาพม่าก็เผา ประเทศเราไม่เผาลาวอะไรก็เผาไม่ต้องดูอะไรสิงคโปร์ไม่ได้เผาก็ยังโดนอินโดนีเซียมาเลเซียเผา <laughs>
ควันควันรถสันดาปเยอะกว่า
ไอ้นั่นมัน
เยอะกว่าเยอะกว่าฝุ่นธรรมดานะ
ไอ้นั่นมันตายผ่อนส่งไงมันเห็นอยู่ทุกวันแล้วมันไม่ได้เห็นเป็นควันเป็นมูลูกงี้ถ้ามันเป็นเหมือนอีที่สมัยอังกฤษเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนจำได้ไหม ที่มันเอ่อสี่สิบห้าสิบปีก่อนสิ ที่อังกฤษมันใช้ถ่านหินแล้วก็มีโรงงานแล้วมันต้องประกาศปิดโรงงานอะ
อืม
แล้วคนตายกันเป็นหมื่นๆคนเพราะว่าไอ้ควันไฟจากไอ้อากาศนั่น ควันมันก็ลอยไปไหนไม่ได้เพราะอากาศความกดอากาศสูงฤดูหนาวมันเข้ามาแล้วมันเป็นเกาะแล้วมันก็วนเวียนอยู่ในอากาศมันก็กดอยู่ในลอนดอนนะตาย ตายกันเป็นหมื่นๆน่ะ
ควันควันจากการเผาถ่านหินนั่นหรอ
ใช่ใช่ก็ทยอยตายอ่ะ อันนี้ถามว่าทำยังไงที่เราจะลดไอ้แบบนั้นได้อย่างอังกฤษเนี่ยไอ้ประธานาธิบดีไอ้นายกมันตอนนั้นอะไรเชอร์ชิลใช่ไหม ที่หลังสงครามโลกที่สองอ่ะ
อืม
มันก็บอกว่าให้ปิดโรงงานทันที แล้วก็เจรจาต้าอ้วยแล้วก็ค่อยๆทยอยทยอยแล้วก็ เรื่องมลภาวะ แล้วก็ย้ายโรงงานย้ายนู่นย้ายนี่แต่ตอนนั้นอย่าลืมนะว่าตัวเศรษฐกิจของอังกฤษก็เสียทันทีเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าอังกฤษเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยอุตสาหกรรมอะไรเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ที่เขารวยกันทุกวันนี้ก็เป็นภาคการเงินอะ เคยสังเกตไหมภาคการเงินเขาเข้มแข็งมากนะอังกฤษอะ
อืม เงินปอนด์นั่นน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงธุรกิจอะทุกวันนี้อังกฤษเนี่ยเขารวยมาจากไอ้ธุรกิจภาคการเงินนี่ เงินกู้เงินปล่อยอะไรแล้วก็ไอ้ City of London เขาอ่ะมันเหมือนเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยซึ่งรัฐบาลอังกฤษเข้าไปยุ่งไม่ได้อ่ะ
อืม
เหมือนวาติกันอ่ะ
อ๋อ
<laughs> นึกออกไหม City of London
รวยเพราะดอกเบี้ย
ถูกต้อง เขาเรียกว่าระบบการเงินปกครองโลกไง
อืม
คือ มึงจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ได้ มึงจะเป็นเสรีประชาธิปไตยก็ได้ แต่ไม่เอาระบบกษัตริย์ไงนึกออกไหมมึงเอามาปกครองกษัตริย์นี่แบบเดิมถ้ามึงจะปกครองระบบกษัตริย์ก็ได้
อืม
แต่เมื่อทำสนธิสัญญาไม่ใช่พ่อตายไปปุ๊บ ลูกไม่ต้องใช้หนี้ไม่ได้นะเขาถึงล้มระบบกษัตริย์นี้ทิ้งไง
อืม
พวกกลุ่มเงินที่เราปล่อยเงินกู้เขาก็ไม่เอาไม่ happy ก็อังกฤษรบกับ ฝรั่งเศสเป็นร้อยปีจำได้ไหมสงครามกุหลาบอ่ะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าไอ้คนปล่อยเงินกู้ก็คือตระกูลชาและไอ้ตระกูลชายเนี่ยปัจจุบันเป็นอะไรก็เป็นคนที่ผลิตโรงงานอาวุธทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ย และไอ้โรงงานที่ผลิตจรวดเครื่องบินอะไรนี่ก็คือตระกูลชายมีหุ้นส่วนทั้งหมดอะ
อืม
รวมทั้งอีเครื่องผลิตชิปเครื่องอะไรเทคโนโลยีต่างๆณปัจจุบันเนี้ยทั่วโลกที่บริษัทเขามีอ่ะเขาไปซื้อหุ้นไว้หมดละ
อืม
อืมงั้นระบบของเขาก็คือการเงินปกครองโลก ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าคอมมิวนิสต์สุดท้ายก็ต้องใช้เงินในการปกครองเห็นไหม
อืม
ใช้เงินในการแลกเปลี่ยนใช้เงินในการรักษาดุลอำนาจ อันเขาก็เลยคิดวิธีขึ้นนี้ขึ้นมาอันเนี้ยเขาไปดูสีจิ้นผิงว่าสีจิ้นผิงเนี่ยทำอะไร สีจิ้นผิงถึงจะรู้ว่าเออไออเมริกันมีเครื่องปั๊มเงินผลิตเงินออกมาเองแต่จีนทำอย่างนั้นไม่ได้จีนจะทำเงินหยวนทีอะไรทีออกมา
จีนมีมีก็มีก็ เขาวิจารณ์กันนานแล้วจีนกับอเมริกาสองประเทศเนี่ยปั๊มเงินกันเยอะ
เขาใช้ดิจิตอลเขาไง เงินเขาไปอยู่ในโทรศัพท์แต่ว่าของของจีนเนี่ย ผู้ก่อการร้ายเนี่ยหรือว่าไอ้พวกที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยต้องออกมานอกประเทศมาหากินกับประเทศเราหากินในกลุ่มอาเซียนเนี่ย นั้นถามว่าเราจะปราบไอ้พวก call center ได้ไหมปราบได้ถ้ารัฐบาลเราจริงอ่ะเพราะโมเดลในการปราบเนี่ยจีนเขาทำให้เห็นแล้วไงเพราะไอ้พวกจีนพวกเนี้ยมันอยู่ในเมืองจีนไม่ได้ไงมันก็เลยต้องออกมาข้างนอก
โอ้ยสีมันมันมันเอาตายเลยมันยิงเป้าเลย
ใช่ ก็กลุ่ม
มันมันมันไม่โทษไม่โทษจำคุกยี่สิบปีไม่เอาอะ
อ่าไม่ต้องรอลงอาญา
เออมันยิงเลย
รอขอพระราชทานอภัยโทษ
กฎหมายจีนมันยิงเป้าเลยพวกคอลเซ็นเตอร์
ใช่ใช่ใช่ ครั้งนี้ไม่มีละแต่ครั้งนู้นกัน
เห็นคอลเซ็นเตอร์มีตำรวจซ้อนตำรวจอีกที
คนเยอะเนี่ยถ้าเรารักษาความสงบหรือว่ารักษาให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เนี่ยมันจะยุ่งยากนะเพราะกฎหมายเนี่ยประเทศประเทศหนึ่งไม่ว่าจะประชาธิปไตยหรือว่าคอมมิวนิสต์นี่นะ
อืม
มีอยู่สามอย่างนะ อย่างน้อยต้องมีสามอย่างนะที่จะทำให้ประเทศเจริญหนึ่งกฎหมาย สองวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อืม
สาม บุคลากรที่มีคุณภาพ นึกออกไหม สี่ก็คือกลุ่มทุนห้าการศึกษา พวกนี้มันต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันหมดอ่ะฉะนั้นประเทศหนึ่งเนี่ยต้องมีความสงบก่อนนั้นกฎหมายเนี่ยมันจะต้องเท่ากันหมดก่อนใช่ไหม
อืม
ตามมาด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพราะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องคนเรื่องอะไรได้หมด เรื่องความเจริญต่างๆนึกออกไหม
อืม
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการรักษารักษามันมีหมดแล้วต่อมาค่อยรวมบุคลากรก็คือหาคนดีๆไปปกครองนะมะ เสร็จแล้วค่อยมากำหนดเรื่องการศึกษาแต่บางประเทศเขาก็ทำไปพร้อมๆกันเอาการศึกษาด้วยปากท้องไปด้วยอย่างที่จีนพยายามทำสมัยเหมาเจ๋อตุงแต่มันก็ทำไม่สำเร็จ มันมาสำเร็จเอาจริงๆจังๆก็ช่วงอี เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยกะ
อืม
เสร็จแล้วไอ้
สี ตอนช่วงสี
สีจิ้นผิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าพวกนั้นอีกนึกออกมา
อื
เป็นมากกว่า เออมันจะเจ็บนิดนึงนะอาจารย์ ผมจะหมุนแล้วนะ ไม่ไม่นิดอะเยอะเลยอะ แน่นมากเลยครับเจ้านาย โอเคโอเคแก้วหู
เออติดแก้วหูเลยเนาะ
ใช่ตอนนี้มันหลุดผมจะเอาครีมคีบยังไงก็เจ็บ <laughs> ครูจะดึงหูหนีเพื่ออะไรเดีย
เจ็บอ่ะ
ยังไงก็เจ็บ ดึงอีกทีนะทนเจ็บเอาหน่อย เป็นไงเจ็บน้อยกว่าเดิมใช่ไหมเพราะว่ามันเจ็บหนักไปแล้ว
เออ เออ
<laughs> อ่าเห็นขี้หูไหม
มัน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  มันจะเป็นหวัดตั้งแต่วันสองวันก่อนนี่มันหนาวจัดๆแล้ว
อ๋อ ไอ้สองวันก่อนนะแดดมันบด อ๋อคำว่าแดดบดก็คือทั้งวันมีเมฆเลยแล้วก็ไม่มีแสงแดดนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้อุณหภูมิอยู่ที่สิบเจ็ดองศาทั้งวันน่ะและกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะทั้งคนเฒ่าคนแก่แล้วเป็นไข้เป็นเมื่อยกันเยอะมาก เพราะปรับตัวไม่ทันส่วนใหญ่เนี่ยลืมลืมใส่เสื้อ
อืม
ทำความอบอุ่นไม่พอ
โอ้กลางคืนเย็นเจ็ดเลย
เขาเรียกว่าไอ้ความชื้นความเย็นมันเข้าเข้าแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายไง โดยเฉพาะปอดเราเงี้ยหน้าอกเราหลังคอเงี้ยเย็นปุ๊บจบจบ ไม่สบายกันเยอะ ผมโชคดีมากเลยเพราะว่าอยู่ในห้องกระจกแล้วมันมันไม่หนาว แต่ห้องกระจกนี่พอแดดออกนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปิดแอร์ละเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบ แต่พอแดดออกเนี่ย
อืม
อาจารย์ไม่สังเกตหรอว่าตอนนี้ความอุ่นของแดดเนี่ยมันเริ่มมาเรื่อยๆพอเรามาเปิดไฟนี่ส่องหูปุ๊บก็เริ่มร้อนเลย โอ้ เออไอ้ร้านค้ายี่สิบบาท หรืออีร้านที่เอา สินค้าญี่ปุ่นเนี่ยมันย้ายไปไหนกันหมดเนี่ย
อ๋อสินค้าจีนมาแล้วทีเจนนะอยู่ซุปเปอร์น่ะ
ซุปเปอร์ไหนอ่ะ
ผมว่ามาจากทีมู
เหรอ
<laughs> เออ
เมื่อก่อนมันมี
แต่ดีแล้วมาเปิดร้านละไอ้เทศบาลกับ ไอ้สรรพากรได้เก็บภาษีเหมือนกัน
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ้ยวันนั้นเพื่อนผมพาไปนะ ดูนะของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ถูกๆนั้นนะ
อยู่มันมันอยู่อยู่ อยู่ระหว่างไหนกับไหน
แบงค์ลองลองลอง search ในเน็ตมันถึงมี
เอ้าไม่ไม่หมายถึงว่าขึ้นไปแม่สายหรือว่าลงไปพะเยา
อยู่ในตัวเมืองเราเนี่ยจ้า
อยู่ในตัวเมือง
ทีเจร้านทีเจผมว่ามันมาจากไอ้ทีทีมูที่ว่าของถูกจากจีนนะนะแอปแล้วนะ เออ
อ๋อนั่นมันสันคอกช้างเปล่า
ไม่ใช่
อยู่ตรงไหน
อยู่บายพาสนะวันนั้นเพื่อนผมพาไป
อยู่ใบพัดอ่าวงแหวนตะวันตกหรือวงตะวันออกอ่ะ
เออไป มันจำไม่ได้มันคุยกันอยู่ในรถก็คุยกัน
เอ้า
มันบอกว่าจะพาไปเที่ยวไอ้ร้านทีเจ
หน้าตาก็ไม่รู้อีกเหรอตะวันตกตะวันออกอะวงแหวนอะวงแหวนมันก็มีอยู่สองวง
อ๋อทาง
<laughs> ตะวันตกหรือตะวันออก
ทางนู้นอะรู้สึกความรู้สึกนะ
อืม
ทางรู้สึกก็คือ เออ
มีสะพานลอดใต้สะพานลอยไหม
ไปทางเทิง ไปทางเทิงไปทางเทิง
อ๋อนั่นก็ลอดใต้สะพานลอยก็วงแหวนตะวันออก วงแหวนตะวันออกเลยไอ้คิงคองไปไหม
เออนั่นไม่รู้ต้องต้องต้องถาม Google Map
อ่าทีเจอ่ะ
ทีเจมออย่างเงี้ยเดี๋ยวมันพาไป
อืม เพราะเมื่อก่อนเนี่ยชอบไปซื้ออีตุ๊กตาไอ้ของเล่นของญี่ปุ่นไงมันมีของเก่ามาแล้วมันขายสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
ซื้อมาเล่น
อะไรที่มันลงขายใน YouTube นะมันอยู่ในนั้นหมดอะ
อืม
ไอตัววางโทรศัพท์ในรถยนต์ก็มีนะแบงค์ลองเดินไปซื้อถ้าถ้าเราไม่อยากซื้อใน
เหรอ
YouTube
อ่า
อันละไม่ถึงร้อย <laughs> เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะค่ะ วางโทรศัพท์ในเวลาขับรถ เดี๋ยวผมจะไปหาไว้สักอันหนึ่งไว้เผื่อเวลาไปหาที่ดินมันต้องใช้โทรศัพท์วาง
อ๋อผมไม่เคยไม่เคยได้โทรศัพท์ตอนขี่รถอืม
นะ ผมจะใช้เวลาใช้ Google Map หาที่ดินชาวบ้าน
อุ้ยผมออกนอกบ้านโทรศัพท์ผมมันก็ไม่ได้เล่นเน็ตแล้ว
อืม ใช้เน็ตบ้านประหยัดเนาะ
ก็ ออกไปก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเพราะส่วนใหญ่ออกไปก็ไปสนามบอล
ไม่ได้ เล่นไลน์เฟซยูทูบหรอก
โอ้เล่นไลน์เฟซยูทูบนี่ตอนเนี้ยใช้ซัมซุงเนี่ยจากที่ใช้ไอ้ ไอ้อะไรนะ จากที่เราเคยใช้ Apple น่ะแล้วมาใช้ซัมซุงถึงรู้เลยว่าไอ้คำว่าระบบปฏิบัติการเป็นไงไลน์ค้างโคตรเบื่อเลย ส่งรูปวิ่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ช้าไปหมดเลยอะแบบ
เออ เออมันไปบ้างไม่ไปบ้าง ต้องต้องลบบางทีมันอืด
ไม่ใช่ถ้าเรา
ผมผมผมก็ไม่ได้ลบนะเขาบอกให้ลบนะแล้ว
ถ้าถ้ามันเป็น E
ข้อมูลในโทรศัพท์มันเยอะ
ไม่ใช่ถ้ามันเป็น E เนี่ย E อี Apple เนี่ยมันไม่เป็นไรอ่ะ
แอปเปิลมันจะมันจะลบอัตโนมัติเหรอ
ส่งเป็นร้อยรูป ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบปฏิบัติการมันดีอ่ะมันจะไม่ค้างไง
อ๋อ
มันจะไม่ค้าง
iOS น่ะ
เออเราก็ไม่รู้หรอก iOS Android มันคืออะไร เขาเรียกระบบปฏิบัติการมันมันเจ๋งกว่า เราเพิ่งมารู้เอาตอนที่ว่าพอเราไม่ได้ใช้ iPhone หกอ่ะตอนที่ใช้ iPhone หกใช่ไหมแต่โทรศัพท์มันเล่นไม่ได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Samsung ใช่ไหมเราก็ยังสามารถส่งรูปไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยสองร้อยรูปเนี่ยไปให้ลูกค้าได้นึกออกไหม
อืมอ่า
สองร้อยรูปเนี่ยส่งไปไม่ถึงห้านาทีส่งได้หมดเลย ห้านาทีเองนะ และไอ้ไฟล์สองร้อยรูปเนี่ยไฟล์ใหญ่แบบสองล้านยี่สิบสองล้านพิกเซลอ่ะ ใหญ่มากก็คือสมมติถ่ายหน้าอาจารย์เนี่ยเอามาขยายเท่ากับไอ้เป็นผ้าใบเนี่ยนะห้าคูณห้าเมตรภาพไม่แตกอ่ะ นึกภาพไหมไฟล์ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ เสร็จแล้วไอ้ไอ้รูปของผมเนี่ย ถ้าเข้าไปทำไอ้ Photoshop เนี่ยก็สามารถเอาหน้าอาจารย์เนี่ยขึ้นไอ้จอใหญ่ๆที่เขาโฆษณากันห้าแยกพ่อขุนนะนะ แบบอ่าสูงสิบเมตรยาวสามสิบเมตรภาพก็ไม่แตกอ่ะ <laughs> นึกออกว่าเออไฟล์ใหญ่แบบนั้นอ่ะส่งทางไลน์ได้ภายในห้านาที สองร้อยรูปเลยนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยส่งไปแค่สองรูปอะหมุนทั้งวันอยู่นั่นนะ <laughs> พอเปลี่ยนมาเป็นซัมซุงแล้วอะบอกโอ้โหแบบโอ้ฉันรู้แล้ว ตอนนี้ก็เลยรอลุ้นว่าลูกสาวเปลี่ยนโทรศัพท์เมื่อไหร่ก็จะเอา Apple ของลูกกลับมาใช้ต่อไม่ไม่ไหว
เห็นแล้วซัมซุงใช่ไหม
มัน
Apple มันมันส่งข้อมูลได้เยอะกว่าหน่อย
ใช่เร็วกว่าแล้วมันไม่ค้างแล้วเราไม่เข้าใจเรื่องระบบปฏิบัติการมันเนี่ยเราเราไม่เข้าใจมาก แต่ว่าคนที่เขาเคยใช้ซัมซุงอยู่เนี่ยเขาจะชินกับเรื่องพวกนี้แล้วเขาก็เฉยๆนะ
เออ
และเขารอได้ไง
เออผมใช้ซัมซุงก็ร้อนได้
เออแต่แต่ผมเนี่ย
มันมันเออมันก็มีมีวิธีลบนะ ต้องถามช่างโทรศัพท์
จาน
ถ้าผมจะลบเลยครับ
ครูรู้ป่ะเนี่ยอีคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยอีโน้ตไอไม่ใช่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยเครื่องที่ผมมีอยู่อะตอนนั้นอะผมซื้อมา รวมทั้งไอ้นู่นไอ้นี่มีคนมาถามเอ้าแค่มาลงรูป แล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยทำไมต้องเอามาใช้ไอ้แบบ ไอ้ระบบปฏิบัติการแบบไอ้ตอนนั้นแบบที่ดีที่สุดของมันมีระหว่าง Intel กับไอ้ เอ ดี เอ็ม อะไรนั่นใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็เลือกเอาที่สุดของไอ้ตัวนั้นเลยอะของไอ้ เอ ดี เอ็ม ตอนนั้นเป็นเป็นเจ็ดระบบที่เจ็ดใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต้องเสียเงินสองสามหมื่นรวมนู่นรวมนี่ก็โอ้โหคือขาดอีกห้าร้อยครบสี่หมื่นอะ แล้วพอผลปรากฏว่า พอหลังจากนั้นอีกสองเดือนเนี่ยอีที่บิตคอยหรือว่าขุดเงินกันเนี่ยเขาก็โด่งดังกันขึ้นมานึกออกไหม ก็คนก็ไปหาซื้ออีอี อีตัวประมวลผลเนี่ยกันผลปรากฏว่า มันมีเด็กคนหนึ่งมันมาขอซื้อต่อห้าหมื่นอ่ะ ขอยกเครื่องผมไปเลยห้าหมื่นพอมันดูบริการแล้ว มันก็บอกว่า โหเนี่ย
มือสองน้ำขายขอซื้อห้าหมื่น
ก็ขอซื้อเครื่องเนี้ย มันบอกว่าเนี่ยถ้าลุงแบงค์ขายผมห้าหมื่นผมซื้อเลยนะเพราะว่ารุ่นลุงแบงค์เนี่ยถ้าเกิดเอาไปขายปุ๊บเนี่ย ไปปล่อยขายเนี่ยเจ็ดหมื่นไปซื้อแบบชุดอย่างเงี้ยทำในปัจจุบันณตอนนั้นที่เขาบ้าขุดบิตคอยกันน่ะเจ็ดหมื่นก็ไม่อยู่ไงเพราะราคามันสูงขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่า และช่วงนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เลยดัก พากันแพงไปหมดทั่วโลกแล้วกรปอบกับช่วงนั้นเขาทำงานไอ้นี่กันไม่ได้ เพราะว่ามีอีอะไรนะอีเชื้อไวรัสเนี่ย นึกออกไหม พอมีเชื้อไวรัสปุ๊บทุกคนก็ไปนั่งขุดเงินกันแล้วมันก็เลยโดนไอ้พวกนั้นหลอกกันไง ว่าไปทำนั่นทำนี่แล้วก็เจ๊งกันเสร็จแล้วก็มาตามด้วยอีบอสอีบอสมินบอสอะไรเนี่ยที่มาหลอกกันขายของเนี่ย มันก็อีหลอบเดียวกันแหละคนอยากรวยไง
อืม
พอคนมันโลภมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
คนโลภไงก็เป็น
พวกดาราก็เจอเต็ม <laughs> ขี้เกียจแสดงหนังให้ไปเล่น
คือเอ๊ะผมจะพูดไงดีอะ
ดีไอคอน
คือคนที่จะโดนหลอกได้นะหนึ่ง โง่จริงๆเลยก็คือไม่รู้นะสอง โลภ
โลภใช่ใช่
สามก็คือสงสาร
ความเชื่อเห็นดาราหล่อๆมามาชวนก็เอา
อ่า อืมสี่ก็คือขี้สงสัย นึกออกไหม ก็อยู่ไม่ได้สั่งอะไรไปเลยแล้วเขาเอามาให้
คือ กูอย่าอย่าอย่าฟังทุกคำที่เขาพูดอย่าเชื่อทุกคำที่เขาพูด
อืม
เขาพูดเรื่องต้องเก็บมาคิดก่อน
<laughs> อ่ะอ่ะวันเนี้ยวันตรุษจีนซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้ขอให้เพื่อนๆและทุกคนที่ฟังคลิปนี้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงรวยรวยตลอดชีวิตนี้เลยนะครับท่านไปละไปละจบละบ๊ายบาย